เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ซื้อขายรหัส ROV ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกง ไม่เกรียน ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามไปด้วยนะครับ อืมมาดูดเงินแบบเนียนๆอีกแล้ว
ซ้ายเบนะซ้ายเบนะ ข้างล่างไงข้างหน้าข้างหน้ามี
ขอสักตัวแล้วกัน สวย
เดี๋ยวละ
โอ้โห ดักเป็นว่ะยีน่าดักดักเป็นว่ะเฮ้ย โอ้ไม่เสียแรงที่ดูคลิป SOGER มาโอ้ดักเป็นว่ะ สวย อวยอวยอวยเข้าตัวเองหมด
ถอยมาถอยมาขึ้นมา ถอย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 เราไม่ได้เราแพ้
นั่นจบบนนะจบบนนะ
มันมาพี่มันมาแน่นอน
รอเลยน้อง ห้าวิ
น่าใส่กลาง มันมันไปไหนวะ
เออ
มาละมาละมาละ
first blood ก่อน เฮียเอเดนดอร์
เว้ย
เฮียเอเดนดอร์ดิฟอ้อมก่อน ดิฟอ้อมก่อน
มังกรนะมังกรนะ
อืม ดูเรียกพี่หน่อยดิ โอ้โห เฮียคิกซี่มาไงเนี่ย เออ ไม่ตายได้ยังไงวะ เฮ้ย
โดนปะ
โดนว่ะ
เวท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  ไปด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย ชุบชุบ โอ้ แม่งข้ามกำแพงไปได้ไอสัตว์ เข้ามาเล่นทีชูก้ามันจะตายแล้ว โอ้ ไม่ได้วะ เรียบร้อย อนาถ อนาถ เฮ้ย เอเดนดอร์มาดักวะเฮ้ย เฮ้ย กลับไปแล้ว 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 ยักษ์มาบ่อยยังวะ มาบ่อยยังวะ ตายไหม
ตายแล้วพี่รูน
<laughs>
ตัน
เดี๋ยวพี่กำลังวิ่งไป โอ้ มันใช้ skill หมดแล้วไหมเน็ตน้อยมันใช้หมดหรือยังวะ มันใช้หมดแล้ว โอ้แม่งกดแข็ง
ถอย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 
สวย
เกียร์ละเกียร์ละ
สวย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  พี่ตีมังกรอยู่นะเฮ้ย ใจเย็นนะพี่ตีมังกรอยู่นะ
มาเยอะแยะข้างล่างอ่ะข้างล่างได้ก่อนนะ
เออ ช่วยพี่ตีมังกรก่อน เกมกำลังมาว่ะเกมกำลังมาว่ะ
ข้างล่างอ่ะใครได้ได้เช็คเช็คพอละ เจอไฟมัน
stack พี่มาสี่แล้ว stack สี่แล้วใจเย็นไว้ก่อนนะเราชนะได้
ไดมอนด์
stack พี่มาสี่แล้ว เรากำลังเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆ
ไอ้บนอ่ะถอยนะบนอ่ะไม่ดูไม่ถอยมาถอยมา
เอ้ยพี่ไปช่วยบนไหน ตอนนี้พี่ stack สี่ kill โอ้โหอีกนิดเดียวรอก่อนเอเดนดอร์รอก่อน รอเลนล่างนะครับยีน่าน้อง
โอ้ยเมดไอเมดไอเมดไอเมด ทันแล้ววะ
ตรงกลางน่าจะมีคนมาไหม พี่กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไป เห็นเอเดนดอร์ไหมเห็นเอเดนดอร์ไหม
skill หมดแล้วพี่มันเสีย skill หมดแล้ว เออเอาเดี๋ยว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  ได้นะได้นะ ล่าง
มึงนี่แหละไอสัตว์รำคาญปะ
ดันป้อมกลางนะคนนึงอ่ะป้อมกลางนะคนนึง ป้อมกลางเลยวะอะไรก็ป้อม ดีมาก
นายคนด้วยนี่แหละ
โป้ไปนะโป้ไปนะโป้ไปนะ
มึงเข้ามาเลยลิปโป้
โป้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  รอรอรอ รอ
อืมสองวิ
รอ
อืม
รอรอ รอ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 
เรียบร้อยหมดเรียบร้อยหมดเรียบร้อยหมดตี้โอเคมาเลยเอดอร์กูพร้อมแล้ว stack กูเก้าแล้วมาเลยทีนี้
ใช่ใช่ไม่ได้เราก็
มาแล้วกูพร้อมแล้ว
เขาไม่ฆ่าหรอกเดี๋ยวรอ เกิดใหม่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 
เฮ้ย
กูดันยาวๆเลยดันป้อมเลย
ลิปโป้มึงห้าวมาก มึงก้าวมึงห้าวมาก จึงจึงจึง ยับวี
มามา
ก็เรียบร้อยมีคนแตกต่อหน้าต่อตา
เอา ใครไปอ่ะอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
เออเออโดนโดนตัวที่ไม่น่าจะโดนได้เรียบร้อย
ทำไมก็ไม่ถอย ไป
อืม
ไม่น่าเอาละ
คลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้า
เอาหน้าได้เข้าเลยครับ
โอ้ไหลเลยว่ะไหลเลยว่ะเข้าไหลว่ะเข้าไหลว่ะโอ้โหใจมึงกล้าด้านมากมึงเข้ามาแบบนี้บอกเลยมาแสกกูเยอะแบบนี้ มาสิครับมาสิครับ
ได้ปะจบได้ละ ไปไปไป เจ็ดนาทีจบเกมอ่ะพี่
ตีตีตีให้จบก่อนตีให้จบก่อนสวย เจ็ดนาทีจบเกม what the fuck โอ้โห เจ็ดนาทีจบเกม แม่เจ้า นี่ตีแรงคอนจริงไหมเนี่ยโหล โอ้ มาจัดเลยว่ะ เอาเรื่องจัดจัดเจ็ดนาทีจบเกมเลยนะ easy จัดจัดเลยนะเนี่ย โอ้โห ซูก้าระดับประเทศด้วย โอ้ซูก้าระดับประเทศ rank con นะอ๋อเอ็นดอร์ rank อะไรวะ Diamond หนึ่ง Com หนึ่งนะอ๋อนี่ก็ con เหมือนกันคิกซี่ con เลยเนี่ย อ๋อ ระดับประเทศนะ แตกไปสิครับ แตกไปสิครับ